สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะมื้อนี้เราจะมากินตำปลาเด้อจ้าตำปลามีหมักหอยเด้อจ้าแล้วก็มีกรุงรุง
เออตำปลาเออ มีกุ้งโตยิ่งใหญ่ครับผม
รุง
แล้วมีไข่ลูกมาแซ่บๆน้ำกันครับมาลงมือกันเลยเนาะบรรยากาศทงไฮทงนานะครับผมคือเก่าครับบรรยากาศดีครับเขา
มื้อนี้บ่มีต้นนาเด้อจ้าปลอดภัยดีแต่มีแต่ต้นหมักม่วงแต่บ่มีหน่วยเด้อจ้า
<laughs> เอา จัดเลยเอา อืมเอาเอา
อื ม
เอาแก้วกินใส่ปลาแดก อืมนะ โอ้หอยอืม
อืมจ้ะ
เอากินไหม
หอย
เป็นไง อันนี้ส้มตำยายพรบ้านยังนะ ส้มตำยายพรบ้านไผ่ใหญ่ ส้มตำยายพรบ้านไผ่ใหญ่พี่น้องเลยนะครับ อุดหนุนเราได้นะครับแซ่บแซ่บอยู่อืมปลาแดกเราก็แซ่บส้มตำยายพร ฮะ ยายพรบ้านไผ่ใหญ่อำเภอเมืองครับ อืม
อันนั้นให้น้องแม่สงสัยน้องไม่กินก่อน
เผ็ด <laughs> เผ็ดเลย เผ็ดเนาะ
แล้วดิสดาสิเล่าวันเฮ ฮะ
โอ้เผ็ดอยู่ด้วยนี่ กินกุ้งเอามันเผ็ดอยู่อืม อืม แซ่บแซ่บอ่ะแซ่บมากไหมไก่เออกุ้ง ขอแก้วใกล้ๆขอแก้ว
อืม
แซ่บแซ่บอยู่ เอาไข่บ่เอา
อืม พี่น้องรู้สึกว่าหอยมันหนึบๆเลยพี่น้อง
เป็น อืมเผ็ดแน่เนาะ
แม่น
บ่เผ็ดแน่หรือเผ็ดเลยล่ะ
ๆอืม อืม แซ่บให้พี่น้อง
อืม
<laughs> หลายมือเนาะ
อ่า
แม่น้องไม่ก็กินน้ำแต่บ่เข้ากล้องเลยพี่น้อง อืม
แซ่บบ่หอยบ่
หอยมันมีความหนึบดี
อืม ว่ะ เอาไข่บ่ เอาแก้วเอาไข่บ่
บ่ อืม
อืม แก้ได้บ่ เอาเอากะ เอาว่างเหมือนนี้กันอันนี้นี่อืมกินด้วยกันอ่า
ผู้ใดล่ะถือ
<laughs>
กุ้งจิ้มน้ำปลาแดก อืม แซ่บอลังการ
ฝนก็ตกแล้วครับ
แห้งพี่น้อง
เนาะ
แมันมันมัน
ใครอยู่บ่คือไต่ต้นยางครับคลิปสองคลิปนั่น
แมน ตอนอ่ะ
อืม
ติดต่อกันเลย
เออ ต้นยาง
ต้องกินเป็นจะแซ่บอลังการเวอร์
อืม อืมเอาเบิ่ง
กัดกุ้งมากครั้งครึ่งนึง
อืม
เย็บข้าวปุ้นใส่เด้อพี่น้อง
เอาจัดเลยแก้ว
ข้าวปุ้นใส่แต่อย่าติดหมักพริกเด้อพี่น้องเดี๋ยวห้องกะกะ
แก้วบ่กินหัวเอาไว้นี่
เย็บใส่พี่น้อง
อืม
เอา หมักหอยมาอีก หนึ่งที่หรอ
จัดบักหอย
อ๋อ
มันเจ็บท้องบ่ไหม
อืม วิธีนี่แบบว่าบ่เผ็ดแห้ง
บ่
แม่นบ่เผ็ดแห้ง
บ่เผ็ดก็ อีละคือกินน้ำล่ะ
<laughs> แก้วลองชิมเบิ่ง
อืม
อีกผู้หนึงเพิ่นบ่ค่อยกินเลยครับตำบักหุ่งนี่อยากให้เพิ่นกินเบิ่งเอาบ่ลองเบิ่งบ่
ว่า
กินแน่แก้ว
อืม
อย่างเฮียใส่นี่
ฝน เอ้า
ตาย
ถ้าแก้วกินแก้วสิตื่นเลยอะ
แก้วสิตื่นเลยถามหยังตอบหยังแบบชัดเจนเลยเอาลองเบิ่งบ่
อืม แก้วสิบ่ได้มานั่งหลับเนอะ
อืม เอาบ่ อืม
นี่เฮ็ดพิธีเดิม มันสิเผ็ดอยู่แน่พี่น้องแต่น้องไม่ว่าบ่เผ็ดเพราะว่ามันแซ่บตื่นตัวแห้ง
อืม อืม
เขาบ่เห็นหน้าเด้อพี่น้องเพราะว่าน้องไม่โตสูง บ่ได้สูงปานนั้นดอกพี่น้อง
อืม
พี่น้องมันมายืดขาซื่อๆ
อืม
นี่เฮาก็หยิบใส่นี่แซ่บแห้ง
อืม
วิธีนี้เอาไปปรับได้เด้อพี่น้องแซ่บ เผ็ดแน่แต่ว่าแซ่บแห้ง
ปรับลงผักบ่ น้ำเริ่มย่อยแล้ว ถ้าตกแห้งกว่านี้ก็สิ
อื
สู้บ่ได้ล่ะ
ม
เอาแก้วเอา
หมักหอยนึบแห้ง
ลองมึง อย่าให้ก็แก้วกินได้ เอากู เอา
สิบอกเลยว่าน้องไม่เฮ็ดวิธีนี้เดี๋ยวแบบว่าแซ่บอลังการแห้งพี่น้อง
เอาน้ำมานะ
ใส่เลยพี่น้องเอาใส่เลย
มีหอดเปลือกค่ะ
เอานี่ใส่น้ำ
ผู้หนึงกินกุ้งเผ็ดบัด กินกุ้งเผ็ดบ่
อืมอยากกิน
<laughs> เป็นไง
สุดยอดแซ่บไปเลยยายพร
อืม อืม
เอา แซ่บไปใส่แล้ว
เอาถุงออกเลย
โอ๊ยตาย
อืม อืมจัดจัดจัดอ่ะ นะ เอ้ย
สุดยอดอลังการ Amazing เอาเอาไข่ทิมไหมนะ
แซ่บปะ
แซ่บนัว เฮ็ดวิธีคือหนองมันใหม่ติล่ะ แซ่บเลย
อ่ะ ลองมึงกัน กุ้ง
ลองมึงเด้ออันนี้แซ่บแห้ง
บ่
แม่น
โอ้กุ้งใส่ยังไงพี่น้อง
เนี่ยเนี่ย
ใส่ไง เอาจัดจัด
น้องไม่เฮ็ดต้นติดล่ะดีนะน้องไม่มีมีเอาเอา เสียมากุ้งเสีย นี่ ชีว่าปาก
ก้มหน้าก้มตากินคักอะ
อ๋อ
โอ้ยตาย
เอ้า แสบของแสบ
เนาะ
เนาะเดี๋ยวเนาะเอาเบาเนี่ย มีหยังเบาบ่
บ่มี
<laughs>
พอใจหนึ่งล้านสี่แสนเก้าสิบบาท
แสบอีดี มันเข้ากับบรรยากาศนี่ครับฝนลิ้นๆนี่ ลิ้นตั้งแต่เช้า
ออกเนี่ยมือนะ
เช้าฮอดค่ำ พายุมาเหงา
นั่น
คาดว่าสิตกมัดมือละมือ
โอ้กามกุ้งพี่น้อง
อืม
พี่น้องแกะกามกุ้งเห็นไหม
มันไม่มีหรอกลูกมันแห้ง
โอเค บอกกินก็ได้สิมากินแล้วแซ่บๆพี่น้อง เฮาบ่รอสาเฮามาแกะกุ้งกินกันเลยจ้ะ
อืม
อีสมันคือเหงาแท้
แม่น
ถ่ายคลิปอยู่เฮาไปล่าหมาได้จังใด นี่ยัง
แซ่บแซ่บ
อืม เดี๋ยวน้องไม่หาเสร็จกันเด้อ เจอแล้วเสร็จที่น้อง แล้วก็จากนั้นเราจะหยิบหอยมา นี่ตัวหนึ่ง เดี๋ยวเอาสองตัวด้วยพี่น้องเดี๋ยวขวม อือหืออือหืออือหือ
แซ่บมันบ่ อือหือเลย
อือหือ อือหือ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 
เผ็ดอยู่บ่
อือหือ อือหือแซ่บอลังการ ตบมือให้เลยหนึ่งพันล้านซอบ
เกิน
ไปสอบจั่งใดมัน
เกิน เอาพึ่งให้นัง มันลองจัดการเจ้า
มันแกะยาก
ฉันขอกิน
มันแกยากเลย
อ่ะเอาไปแล้ว
อิ่มแล้ว
โอ้อิ่มไว้แท้
อืมกิน กินตำหุ่งอ๋อ
อืม
อืมเอา แซ่บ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 พี่น้อง
กินข้าโตเลย
หอมปลาแดกหอมนะปลาแดกหอม แต่บรรยากาศตรงไฮ่ตรงนา
นี่นะ
เฮ้ยถ้าเป็นงูนี่
สมุนทากินครับนี่อ้อมๆนี่ ใส่หนึ่งโตสองโตมา
สามตัวคือสม
อืม กินเด้อ
อิ่มแล้ว
อืม
อิ่มแล้ว
กิน
อิ่มไว้แท้แก้ว
เอาไม่บ่แม่นก็ไม่บ่แม่นกระเพาะพี่เด้อล่ะ
กับแม่ กินตับหมักหูเนี่ยแซ่บดี
เผ็ดช่วง
ลองวิธีใหม่เนี่ย
อืม
แซ่บแห้ง
อืม งง
รับรองว่าติดใจไหมคะ
อืม
พี่เจไหมคะ
ยายพร
แม่
<laughs> ยายพรบันอันพะไยเนาะ
แม่นๆ นี่เขาต้องเด็ดกุ้งมา
จังหวัดหยัง
ฮะ
จังหวัดหยังล่ะ
แต่อีหยังอ่ะ
กัดอิหยังล่ะ
อำนาจเจริญ
จังหวัดอำนาจเจริญมีนำบ่
อืม <laughs> เอาอะไร
จังหวัดไหน
อันนี้จังหวัดอุบล
อ๋อเออพะไยกับจังหวัดอุบล อืม
แต่อำนาจเจริญน่ะมี
นึกว่าได้ยินนึกว่าเคยได้ยินชื่อมันเลย
อืม
อืมอำนาจเจริญบ่
ไปยังจะ
แม่นบ่
มา
อืมเพิ่นบ่ได้ยินชื่อ
ประเทศเรามีอยู่จักจังหวัด
เจ็ดสิบเจ็ด
อืม มันเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัด หนึ่งในนั้นบ่มีจังหวัดอำนาจเจริญ
อืม บ่คิดพ้อเลย หึเป็นไปได้ปะ
เจ็ดสิบแปดบ่แม่นหรอ
อืม
แหงลวงไปพี่น้อง อุ้ย ฮี อย่ากินเส้นหมักฮุ่งเด้อ
เนี่ย
เส้นหลายดี
เป็นหยัง
บ่สิค้ำอันนี้นำ เห็นว่าเส้นมันใหญ่ดี
บ่
เราต้องบ่รอช้าต้องแกะจ้ะ
อู้มันกุ้งหลายแฮง
อู้กินผู้เดียว
มัน
เว้อมันแตกๆเลย
มันกุ้ง
แม่น
อืม
อู้ว่าไปว่ามาฝนหยุดตดเลยพี่น้อง
หยุดตด <laughs> ว่าไปว่ามาฝนหยุดตดเลยพี่น้องเลยนอลูกเนาะ
ฝนมาลินมามันกระตดน้ำติ
อืม
ฮะ
มุกเพิ่นเนี่ย
เสียงนกเนาะ
แม่นแม่นแม่น หูนี่คำต่อคำเลยวะ
โอ้ยเนาะมึงเบิ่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 งมันมันเนาะมันกุ้งเนาะ
อืม อืม
ไม่คิดเล็บไหม
ก็เออ
มา
เป็นอิ่มเลยพี่น้อง
หอยคำเดียว อืมอืม
อืม
แซ่บแห้งพี่น้อง
อืม เสียงก็แรงก็แรงก็แรงนี่อันอันไล่อันไล่หนู ไล่หนูไล่นก สมัยตะกี้ใช่ โอ้มาสั่งแซ่บแท้
เอาสมัยพี่ก็ยังมีอยู่บ่
มี
ตอนนี้ก็
ภูมิปัญญาชาวบ้าน ภูมิปัญญาพ่อแม่เฮาปู่ย่าตายาย เอาขวดมัดใส่ เหล็กไว้ แขวนไว้ ลมมาก็สิขวดกับอันกับเหล็กก็สิตีกันต๊อกแต๊งแต๊งแต๊ง อืม ฮะ
แซ่บจนบ่อยากให้ร้านเราปิดเลยพี่น้อง
อืมเอาโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้เนาะครับเนาะนะครับรอติดตามอีกนะครับว่ามื้ออื่นพวกเฮาสิกินหยังอีกนะครับผมขอบพระคุณที่รับชมและก็ติดตามครับสวัสดีครับ
มาจ้ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะไปแล้วเด้อ